จ้า สวัสดีค่ะ ทุ่งนาสองตายายอีกแล้วค่ะเนาะ พ้อกันอีก หลังจากที่เพิ่นคลอดไปเมื่อวานนี่ มื้อนี้เฮากะยังป๋าบ่ได้จ้ะ มาคอยดูแลคอยเฝ้าเพิ่น เพราะว่าแม่เพิ่นคลอดยาก มื้อนี้เฮาก็พามาเบิ่งลูกหมูจ้า คลอดแล้วได้สิบสามโตตายสอง เพิ่นตัวใหญ่ออกยาก มันได้ล่วง แม่เพิ่นกะเลยยังลุกบ่คันได้ได้ มื้อเช้านี่กะตามยาแก้ไขลดปวดไปแล้วเข็มหนึ่ง หลังจากที่ฉีดให้เมื่อวานนี่ แต่ลูกเพิ่นกะตัวใหญ่แข็งแรงดีจ้ะ แต่เพิ่นกะคลอดใหม่ เฮาก็ยัง เพิ่นยังบ่ฮู้จักหลบจักหลีก เฮาก็ต้องมาคอยดูแลคอยเฝ้าเพิ่นจ้ะ แม่เพิ่นนี่ก็ฉีดยาให้แก้ไขลดปวด หลังจากที่เพิ่นคลอดแล้ว แก้ไขลดปวด แล้วก็แก้อักเสบไปเมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็เลยมาตามยาเพิ่นมีอาการไข้ตอนเช้า ก็มาฉีดยาให้แก้ไขลดปวดให้อีกเข็มหนึ่งจ้ะ เพิ่นก็ยังลุกกินอาหารแหน่ได้แหน่นิดหน่อย เพราะว่าเพิ่นลูกเพิ่นตัวใหญ่เพิ่นคลอดยากมันได้ร่วงออก เพิ่นก็ยังเจ็บแผลเจ็บนมเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยมีอาการไข้เฮาก็ต้องมา มื้อที่สองเฮาก็ต้องมาดูแลเพิ่น ถ้าเพิ่นมีอาการไข้เฮาก็ต้องตามยา ก็เลยตามยาไปอีกแล้วเข็มหนึ่งมื้อเช้า แก้ไข้ลดปวดจ้ะ ลูกเพิ่นก็มีแต่ตัวใหญ่ๆแข็งแรงดีอยู่ค่ะ แต่ว่าเฮาก็ยังต้องมาคอยดูแลเพิ่น เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้จักหลบจักหลีก แม่เพิ่นก็ยังเจ็บอยู่ บ่ทันได้ระวังลูก ย้านเพิ่นทับลูกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาก็ต้องคอยดูแลคอยเฝ้าอีก มื้อแลงอีกคืนหนึ่งจั่งสิปล่อยได้จ้ะ ปูสาดนอนเฝ้าเลยยาย นี่ค่ะ อันนี้กรงกกหมูเพิ่น ตอนนี้ก็อากาศจากหนาวแน่ เราก็ต้องเปิดไฟให้เพิ่นกลางคืนจ้า ฝากติดตามยายนี่เด้อค่ะเด้อ ถ้าถูกใจก็มื้อนี้พามาเบิ่งหมู มาตามอาการของหมูคลอดใหม่จ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองเพิ่น หลังจากคลอดแล้วเราก็ตัดเขี้ยวตัดฟันตัดหางเพิ่น มัดสะดือ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิฉีดธาตุเหล็กให้เพิ่นค่ะ นี่จ้ะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดติดตามให้ยายนี่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งหมูพามาเบิ่งหมูคลอดใหม่ เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งหมูอีกแม่หนึ่งที่เพิ่นคลอดไปก่อนหน้านั้นจ้ะ เดี๋ยวเรามาไปไปเบิ่งหมูอีกแม่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นคลอดก่อน นี่ค่ะ สำหรับหมูแม่นี่เพิ่นก็คลอดก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นหมูแม่สาว เลือดร้อยคือกันจ้ะหมูแม่นี่ เพิ่นเป็นหมูแม่ใหม่เพิ่นก็อ้วนแน่ ได้ลูกเจ็ดตัวจ้ะ ลูกเจ็ดตัวแต่ก็ตายออกมาตัวหนึ่งเพราะว่าเพิ่นออกยาก นี่จ้ะ อันนี้หมูได้คลอดวันที่สิบสี่ มื้อนี้ก็วันที่สิบเก้าแล้วเนาะค่ะเนาะ หมูได้ห้ามื้อแล้วค่ะจ้ะ แข็งแรงกินเก่งอันจ้ะ สำหรับหมูแม่พันธุ์ยายเดือนนี้เพิ่นสิคลอดอยู่ห้าหกแม่จ้ะ นี่ อันนี้คลอดไปแล้ว ฝากติดตามยายนี่เด้อค่ะเด้อค่ะ สำหรับแม่นี่คิวต่อไปเป็นแม่นี่จ้ะ ค่ะ เลือดลอยคือกันค่ะนี่แม่นี่แม่สาวคือกัน อีกสองสามมื้อจ้ะ มันสิห่างกันอยู่สองสามมื้อ หลังจากแม่นี่ คลอดยี่สิบสี่แม่น ก็จะเป็นคิว ของแม่นั่น แม่นั่นคลอดยี่สิบเจ็ด จ้ะ หลังจากแม่นั่นแล้ว ก็สิเป็นแม่ นั่นจ้ะ วันที่สามสิบเอ็ด คือหมูยายสิคลอดในเดือนนี้ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่ค่ะ ค่ะมา ลุ้นมาติดตาม นำกันเด้อตามลุ้นนำยายว่ายายสิ ไหวบ่ แต่ละแม่นี่เพิ่นสิได้ลูกจักโตเนาะค่ะเนาะ จ้าก็ฝาก ติดตามยายแหน่เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อสองตายายเลี้ยงหมู จ้า เดี๋ยวเราไปเฝ้าแม่เพิ่นคลอด ทีหลังเนาะค่ะเนาะ จ้ายายก็สิเอา เสื่อมาปู นอนเฝ้าหมูซะก่อน มื้อนี้ จ้า เพราะว่าเพิ่นยังบ่แข็งแรง สำหรับมือใหม่ผู้เพิ่น เลี้ยงแม่พันธุ์กะ ติดตามคลิปของยายได้เด้อค่ะเด้อ ว่าวิธีทำว่า ยาคลอดยา อันนี้เรามี ยาหยังแหน่ ยายลงไว้แล้วว่าเราต้องเตรียมแบบใด เพราะว่าเราต้องเตรียมถ้าหมูใกล้คลอดจ้ะ จ้า ก็ฝาก ติดตามยายแหน่เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ พามาเบิ่งหมูเนาะค่ะเนาะหมูคลอดใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ